สวัสดีผู้ปกครอง นักเรียน และลูกๆนักเรียนโรงเรียนแม่ละมาดทุกคน ผมนายทวีศักดิ์ คำพีระผู้อำนวยการโรงเรียนแม่ละมาดวิทยาคม ซึ่งวันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะที่ทางผม ได้ มาพบ ผู้ปกครอง นักเรียน ซึ่งผมเองมารับตำแหน่งที่นี่ ตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม 2564 ซึ่ง ถึงวันนี้ ก็ มีระยะเวลา 2 เดือนเสร็จแล้ว แต่ว่ามาไม่ได้พบผู้ปกครอง นักเรียน เนื่องจากว่าช่วงนี้ สถานการณ์ การแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อโควิด ได้มีวงกว้าง แล้วก็ได้แพร่กระจายไปทุกที่ทุกแห่ง นะครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาด ของเชื้อโควิดนั้น ทำให้การเรียนการสอน ของโรงเรียนณปัจจุบัน ได้เปลี่ยนรูปแบบไป โดยปกติแล้วเนี่ย นักเรียนทั้งหมด อาจจะต้องมาเรียนที่โรงเรียน เรามีการเรียนในชั้นเรียน มีกิจกรรมต่างๆหลากหลายหลายรูปแบบให้เลือก แต่ณวันนี้ โอกาสเช่นนั้นคงจะ เลื่อนถอยไป เนื่องจากว่าไม่สามารถ จัดการเรียนการสอน นั้นได้ จากสถานการณ์เช่นนี้เราจะเห็นได้ว่า สถานศึกษา แทบทุกแห่ง ในจังหวัดตาก ก็มีลักษณะเช่นนี้ จากสถานการณ์เช่นนี้ ทำให้ โรงเรียนมีความตระหนัก รวมไปถึง คุณภาพ ของ การจัดการเรียนการสอน คุณภาพผู้เรียน และรวมไปถึง ความปลอดภัยควบคู่กัน ทำให้เรา ต้องมีทางเลือกคือความปลอดภัยนักเรียนเป็นหลัก ก็ทำให้ไม่สามารถเปิดการเรียนการสอน ตามปกติได้ จึงเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนมาเป็น ออนไลน์ ก็คือ นักเรียนเรียนที่บ้าน 100% แล้วบางส่วนที่ไม่สะดวก ก็เรียนแบบ on hand ก็มารับเอกสารที่โรงเรียน ในบางครั้งตามนัดหมาย จากการประชุม เพื่อประเมินความพร้อม เพื่อรองรับ ความพร้อมในการเปิดเรียน ของคณะกรรมการ ประเมินระดับอำเภอแม่ละมาดที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2565 รวมกับการประชุมของคณะครู เมื่อวันที่ 12 คือเมื่อวานที่ผ่านมา ซึ่ง ที่ประชุมก็ให้ความสำคัญว่า ถ้าสถานการณ์ การจัดการเรียนการสอน แบบนี้ในระยะยาว จะทำให้ คุณภาพผู้เรียนหรือผลการเรียนของนักเรียนนั้น มีทิศทางแนวโน้ม ที่แย่ลงได้ จึงได้ หารือเพื่อจะให้ โรงเรียนได้เปิดการเรียนการสอน ในระดับ มัธยมต้นมัธยมปลาย สลับกัน ครับ เพราะว่า ถ้าเราเปิดเรียนเต็มรูปแบบนักเรียนทั้งหมด ก็ อาจจะทำให้ เสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อโรคได้ เพราะฉะนั้นจึงทำให้ วางแผนการจัดการเรียนการสอน ในรูปแบบ ครึ่งต่อครึ่ง คือ มัธยมศึกษาตอนปลายมาเรียนในสัปดาห์แรก พอสัปดาห์ที่2ก็มีมัธยม ศึกษาตอนต้นมาเรียนคล้ากัน เช่นนี้ จนกระทั่ง สอบปลายภาค ทางโรงเรียน จึงขอความร่วมมือ ผู้ปกครองนักเรียน นะครับให้ความสำคัญ ในส่วนนี้ เนื่องจากว่าโรงเรียนอาจจะมีการเปิด เรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในวันที่ 17 มกราคม 2565 นี้ เพื่อให้โรงเรียนดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงขอให้ผู้ปกครอง นะครับให้ความเอาใจใส่ดูแลบุตรหลานของท่าน ตามมาตรการหลัก ได้แก่การล้างมือ การลดความแออัด เว้นระยะห่าง มีการคัดกรอง ไข้ แล้วก็มีการ ทำความสะอาดพื้นผิว สิ่งเหล่านี้ เราจะต้องทำให้ อาจติดเป็น สุขานิสัย ทั้ง ก่อนมาโรงเรียน ทั้ง ในส่วนของโรงเรียนนั้นโรงเรียนก็เตรียมความพร้อม ในส่วนนี้ไว้ เพื่อให้ เด็ก ได้มาเรียนอย่างมีความสุข สุดท้ายนี้ ก็ขอขอบคุณ ผู้ปกครอง รวมถึงนักเรียนและคณะครู ในการ ขับเคลื่อน นะให้โรงเรียน เปิดเรียนในวันที่ 7 มกราคม 2565 นี้ ครับสวัสดีครับ